T-Rex สุด iconic ใน Jurassic Park ที่ดูทันสมัยในตอนนั้นนะ แต่รู้ไหมว่าสปีลเบิร์กตอนแรกเนี่ยอยากได้ดีไซน์ที่เรโทรกว่านี้ เขาเนี่ยอยากได้ T-Rex ที่ยืนตัวตรง ลากหาง แบบที่นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อกันในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แถมยังอยากให้สูงถึง ยี่สิบสี่ ฟุต ถึงกับเอาหัวของ T-Rex ขนาดจริงเนี่ยติดเครนโชว์ความสูงเลย แต่ Universal Picture ไม่โอเคนะครับ สั่งหยุดกองถ่ายชั่วคราว แถมตำหนิสปีลเบิร์กที่เปลืองงบไป สอง ล้านเหรียญกับดีไซน์ไดโนเสาร์เบื้องต้น ทั้งที่ยังไม่มีบทหนังด้วยซ้ำ พอเปลี่ยนทีมเอฟเฟกต์ใหม่นำโดยสไตวีสตัน พวกเขาเนี่ยก็เกลี้ยกล่อมสปีลเบิร์กให้สำเร็จให้ใช้ดีไซน์ไดโนเสาร์ที่ทันสมัยขึ้นในตอนนั้น ท่าทางที่โน้มแนวนอนไปข้างหน้า สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น จริงๆตัวสไตวีสตันเนี่ยก็อยากให้แรปเตอร์เนี่ยทันสมัยกว่านี้นะครับ อยากอะไรมีขน มีสีสันสดใส ตามหลักวิทยาศาสตร์ปลายยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ แต่ไอเดียนี้เนี่ยกลับโดนปฏิเสธไปด้วยนะครับทำให้หนังเนี่ยเลือกดีไซน์ที่ดูเรโทรโดยใช้สีทึมๆ และผิวเนี่ยเป็นเกล็ดแทน อีกอย่างถ้าแรปเตอร์เป็นขนเนี่ยพอเป็น ซี จี ไอ เนี่ยมันจะโคตรยากกว่าเดิมมากเลยนะ